ถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านจะต้องช่วยกันหาคู่ครองให้เจ้าชายสิทธัตถะ พิธีอภิเษกพ่อจะจัดให้เจ้าอย่างยิ่งใหญ่
ขอพระทัยเสด็จพ่อ แต่มีข้อแม้ว่าหญิงนั้นจะต้องเป็นหญิงที่หม่อมฉันเลือกเองนะพระเจ้าค่ะ ไม่มีเจ้าหญิงองค์ใดสบตาเราเลย คือมาลัยหมดแล้ว คือ องค์หญิงรับธรรมรงค์นี้แทนเถิด <laughs>